ได้ตั้งใจมาวัด เพื่อมาฟังเทศน์ฟังธรรม มาศึกษา มาปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสั่งคำสอน ของพระพุทธเจ้า ผู้ทรงตรัสรู้ ธรรมอันประเสริฐ ที่จะนำให้ผู้ปฏิบัติ ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง สำหรับสถานที่นี้เราก็จะมีแบ่งไว้สองช่วงด้วยกัน คือ 30 นาทีแรก ก็จะเป็นการฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วหลังจากนั้นอีก 30 นาที ก็จะเป็นการปฏิบัติธรรม จะเป็นการนั่งสมาธิ เพื่อทำให้ใจนิ่งให้สงบ ให้เกิดพลัง ที่จะสามารถ นำมาไปใช้กับปัญญา เพื่อละ กิเลสตัณหา ที่สร้างความทุกข์ให้กับใจ ให้หมดสิ้นไปจากใจได้ สำหรับ ธรรมที่จะเอามาแสดงในวันนี้ ก็คือเรื่อง วิบากกรรม คำว่าวิบากนี้แปลว่าผล ส่วนกรรมก็คือการกระทำ วิบากกรรมก็คือ ผลของการกระทำ การกระทำก็มี สองสาม ชนิดด้วยกัน คือการกระทำที่ดี เราก็เรียกว่าบุญ การกระทำที่ไม่ดี เราก็เรียกว่าบาป การกระทำที่ ไม่ดีไม่ชั่ว ก็เป็นธรรมกลางๆ นี่คือธรรมคือการกระทำ ที่ พวกเราได้มีการกระทำกัน อย่างสม่ำเสมอมา ตั้งแต่วันเกิด จนถึงบัดนี้ แต่เราอาจจะไม่รู้ว่า ผลของกรรมนี้ คือวิบากกรรมนี้ เกิดขึ้นตรงไหนเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ตามหลักธรรมที่พระเจ้าได้ทรงแสดงไว้ว่า เรามีกรรมเป็นของของตน จะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น คำว่าเราในที่นี้ก็หมายถึงใจ ไม่ใช่ร่างกาย ร่างกายไม่ได้เป็นผู้กระทำบาปหรือบุญ ร่างกายเป็นเพียงเครื่องมือ หรือเป็นผู้รับใช้ ใจผู้เป็นผู้สั่งการ ใจนี้ถือว่าเป็นผู้กระทำเพราะเป็นผู้สั่งให้ทำ แล้วผลก็จะเกิดขึ้นที่ใจ